สวัสดีครับผมนายวันนี้เรามาแปลกนิดนึงมาแนว vlog อีกแล้วนะครับแน่นอนว่าวันนี้เราอยู่ที่เมืองจีนครับที่ฉงชิ่งนะซึ่งฉงชิ่งเนี่ยก็จะเป็นโรงงานของทางฉางอันครับเขาเชิญเรามาเยี่ยมชมโรงงานแต่วันนี้ยังไม่ไปเยี่ยมชมนะเพราะว่าเรามาอยู่กับทาง DEEPAL SL03 ครับนี่ตัวนี้เท่ๆเลยซึ่งเขาจะให้เราเนี่ยนั่งคันนี้ทั้งวันเลยนะอยากไปไหนก็ได้ไปเที่ยวไหนก็ได้แต่ผมเนี่ยจะขอพาไปดูโชว์รูม AVATR กันก่อนเลยแต่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือคันนี้นะครับเป็น SL03 ซึ่งสเปคของเมืองนอกเนี่ยเขาจะสามารถกดออปชันเพิ่มไฟข้างล่างตรงนี้ได้แน่นอนว่าในไทยเนี่ยไม่มีออปชันนี้ก็เปลี่ยนได้3แบบนะก็เป็นออปชันที่ดูหวือหวาครับอาจจะใช้งานจริงไม่ค่อยได้เยอะแต่ความเท่เนี่ยโดดเด่นกว่าใครแน่นอนครับส่วนดีไซน์ภาพรวมต่างๆก็เหมือนของไทยเรานั่นแหละมีแค่ล้อที่แตกต่างกันบ้างเล็กน้อยครับแต่ภาพรวมทุกอย่างเหมือนกันทั้งหมดเลยซึ่งความน่าสนใจของวันนี้ครับเราจะสื่อสารกับคนจีนยังไงเพราะว่าไม่มีคนไทยไปด้วยนะพูดจีนล้วนๆเขาพูดอังกฤษไม่ได้เราพูดจีนไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราดูว่าการเที่ยวในจีนเนี่ยถ้าเที่ยวเองเนี่ยคุยสื่อสารกันยังไงจ่ายเงินยังไงรับเงินสดหรือไม่เดี๋ยวนี้แล้วก็พาเที่ยวด้วยทางฉางอัน DEEPAL SL03 กันครับนะครับด้านท้ายก็จะคล้ายๆกับที่ขายในไทยนั่นแหละไฟท้ายแนวยาวนะมีกล้องต่างๆและก็รหัสเป็น SL03 แทนครับในไทยเป็น L07 เนอะก็เปลี่ยนแปลงเล็กน้อยแล้วแต่ประเทศที่ขายครับเดี๋ยวเราจะนั่งคันนี้ไปนะครับผมก็นั่งหลังคู่แล้วเดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าจะพูดกับเขารู้เรื่องไหมแล้วก็ไปที่ไหนกันต่อครับ ขึ้นมาบนรถแล้วจะเห็นว่าตัวแมปของทางเขาเนี่ยมันดีมากอะมันบอกแยกถนนเลนที่เราต้องอยู่บอกสัญญาณไฟจราจรบอกกล้องจับความเร็วทุกอย่างเลยครับ อันนี้เป็นข้อดีของแบบ ecosystem ของทางจีนเขาเนาะ และตอนนี้เมื่อกี้เราก็สื่อสารกับเขานะเพราะว่าคนเนี้ยเขาเป็นคนจีนเขาไม่สามารถแบบ อังกฤษในเนี้ยคือน้อยมากที่จะพูดได้ครับแม้แต่ตามห้างหรือว่าตามโรงแรมเองก็พูดอังกฤษไม่ได้ ผมก็ต้องใช้เนี่ย Google Translate ครับพิมพ์เป็นไทยแล้วก็ให้เขาอ่านเป็นหลักเลยว่าเราจะไปห้างไหน นี่เราก็บอกว่าเนี่ยเรียบร้อยครับเดินทางได้ไปที่ห้างมิกซีเขาจะถามว่ามิกซีตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ปัก Google ปักตัวแมปของเขาไปนะครับก็เนี่ยเราจะเดินทางไปซึ่งห้างมิกซีเนี่ยมันจะมีโชว์รูมของทาง AVATR อยู่ครับไปดูกันว่าเขาจะมี AVATR รุ่นไหนบ้างหรือว่าที่ห้างนั้นเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็การใช้จ่ายการกินข้าวเป็นยังไงนะครับผมเพราะว่าที่เนี่ยส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยรับเงินสดกันแหละ แล้วก็เดี๋ยวเราจะนั่งคันนี้ SL03 ไปทางทริปเลยซึ่งต้องบอกก่อนว่าหลังคากระจกแบบนี้มันเหมาะกับสภาพอากาศของเมืองเขามากๆเลยนะ คืออากาศตอนนี้ประมาณ 15-16 องศาหลังคาแบบนี้สบายมากมันดูโปร่งโล่งดูแบบไม่แปลกใจว่าทำไม เมืองนอกเขาชอบหลังคากระจกแบบนี้กันนะครับคือมันแบบนั่งแล้วมันแบบไม่ร้อนไม่มีแบบแดดไม่มีเหงื่อซึมๆไม่มีอะไรเลยอะแล้วมันนั่งชิลมากเลย ชอบมากแต่ กับเมืองไทยอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่เนาะแล้วก็ legroom ข้างหลังก็ถือว่ากว้างมากครับเนี่ย SL03 หรือว่า L07 บ้านเราก็จะประมาณนี้ แต่เหมือนในนี้เขาจะไม่ได้ลำโพงของ Sony ครับเป็นลำโพงของ DEEPAL เอง เนี่ยแต่การตกแต่งต่างๆก็เหมือนกันนั่นแหละ ก็ถือว่าโอเคนะ เพิ่งได้นั่งหลังครั้งแรกแล้วก็เดินทางในจีนแบบนี้ครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกได้ว่ามันนั่งสบายนะ อาจจะด้วยช่วงล่างคันนี้เขาเซ็ตมันนุ่มนวลมันแล้วก็ที่เราเคยทดสอบไปว่ามันโยนย้วยใช่ไหม แต่ตัวซีดานเนี่ยค่อนข้างนิ่ง และยิ่ง ถนนในจีนเนี่ยผมว่ามาตรฐานภาพรวมดีกว่าในไทย อันนี้อาจจะ ดีมากครับ คือหลายคนน่ารู้อยู่แล้วล่ะ คือมันจะไม่ค่อยมีแบบหลุมบ่อหรือว่าซ่อมแบบปะปะผุผุอย่างเงี้ยครับทำให้การนั่งแบบนี้มัน สบายอ่ะ แล้วก็เรียบไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อากาศไม่ร้อนด้วย ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำไมเวลาแบบเมืองนอกเขา test กันเรื่องการเก็บเสียงหรือว่าช่วงล่างอย่างเงี้ยมันน่าจะ setting แตกต่างกับของไทยครับ บางที setting ที่จีนดี แต่พอไปที่ไทยเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับสภาพถนนที่แบบ ไม่เรียบแบบนั้นก็แตกต่างกันไปครับ ก็อย่างที่บอกว่ารถทุกคันเนี่ยอยากให้ลองอยากให้ไปทดสอบในไทยอีกทีหนึ่งว่าเอ้ยเราถูกใจไหมช่วงล่างเป็นยังไง อย่างนั้นน่าจะดีมากกว่าครับ แล้วก็การนั่งคันนี้นะตัว L07 ในไทยนั่นแหละ headroom ผมก็สูง 180 ก็ไม่ได้มีติดขัดอะไรครับ หลังคากระจกก็เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ ตอนนี้สบายๆมาก เดี๋ยวเราก็จะลองนั่งทั้งวันดูนะครับ ก็จะเทียบกันในไทยดูว่าถ้าเอามารีวิวเนี่ยแล้วผมลองนั่งข้างหลังดู feeling มันจะแตกต่างกันไหมครับ ทั้งเรื่องความร้อน เรื่องแสง เรื่องช่วงล่าง แล้วก็การนั่งสบายภาพรวมครับ เดี๋ยวผมฝากกระเป๋าไว้นะครับ แต่ไม่มีของสำคัญ
我会把我的包包留给你，但里面没有什么重要的东西。
โอเค นี่ครับก็เวลาคุยผมก็จะใช้แอป Google เนี่ยแปลคุยกับเขาเอาแล้วให้เขาอ่านเอา แล้วเขาก็จะมีแอปเหมือนเขาแปลเป็นภาษาไทยให้เราด้วยก็แล้วแต่ครับ ก็เป็นการสื่อสารวิธีหนึ่งนะ เพราะว่าที่นี่เขาพูดอังกฤษกันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับเดี๋ยวเราจอดไว้ตรงนี้ ที่นี้เดี๋ยวเราก็ไปดูข้างบนกันครับว่ามีโชว์รูมของทาง AVATR ไหมครับ และในทริปนี้นะครับแน่นอนว่าภาพนี้ทั้งหมดถ่ายด้วยตัว Osmo Pocket 3 ครับ ก็ทางเทพแจเจ็ตให้เรามาลองใช้ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่สะดวกมากครับ คือผมมาคนเดียวก็สามารถถ่ายได้แล้วก็พกพาง่ายมาก ใช้กับไมค์ไร้สายอื่นก็ได้เช่นเดียวกันครับ แล้วก็ที่เห็นภาพเนี่ยมันอาจจะแบบฟุ้งๆเนียนๆนิดนึงนะ เพราะว่า ทาง KF Concept อะครับเขามีตัว Mist Filter ที่ติดกับตัว Osmo Pocket 3 มาให้แล้ว บางมากแล้วก็ติดไปเลยโดยที่สามารถพับเก็บกล้องได้ปกติครับ ก็เป็นข้อดีของการใช้ Mist Filter นะ บางคนอาจจะชอบเพราะว่าหน้าก็จะเนียนฟุ้งๆแบบดูสวยงามมากขึ้นครับ ก็เป็นหนึ่ง option ถ้าใครสนใจก็ลองติดต่อดูกันนะครับ ทางเทพ77เขาให้เรามาลองใช้ก่อนใครเลยบอกว่าดีมากๆ แล้วก็ตัวกล้องเนี่ย เป็นอุปกรณ์หนึ่งที่สาย vlog หรือว่าสาย content creator ผมว่าใช้งานน่าจะสะดวกนะ ผมมาเที่ยวแบบนี้ถ่ายได้ง่ายแล้วก็แบตอึดมาก ปรับแนวตั้งแนวนอน TikTok อะไรก็ได้หมดเลยครับ ตอนนี้เราก็ถึงที่ตัวโชว์รูมของ AVATR นะครับ นี่โลโก้เท่ๆเลย ซึ่งแน่นอนครับว่าตัวโชว์รูมเขาเนี่ยก็มีทั้ง AVATR 1 2 แล้วก็ AVATR 1 1 ครับ ซึ่งแน่นอนว่าเราจะเน้นตัวที่จะเข้าไทยก่อนเลยครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมีสิทธิ์เข้าไทยมากกว่าคือ AVATR 1 1 ที่เป็นทรง SUV ขนาดใหญ่ครับ นี่สวยงามมากๆเลยนะ ที่จีนนี่คือแบบ ขับบนท้องถนนเนี่ยโดดเด่นมากๆ ตัวรถค่อนข้างใหญ่ครับ แล้วก็เอกลักษณ์ไฟหน้า Daytime Running Light ของเขาสวยมาก ซึ่งตัวเนี้ยออปชันปรับ config ได้ค่อนข้างเยอะครับ เบาะ4ที่นั่งหรือจะเบาะ5ที่นั่งก็ได้ แล้วก็ ระยะทางการขี่ก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกัน อันเนี้ยเป็นรถตัว One One ที่เป็นทรง SUV ครับ แต่ถ้าอีกฝั่งนึงเนี่ยเราจะเห็นตัว AVATR 1 2 ที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนะครับ ตัวนี้จะเป็นทรงแบบซีดานแบบสปอร์ตคูเป้นิดนึงครับ ด้านหน้า design language คล้ายกันไฟตรงนี้มีไฟตรงโลโก้ แล้วก็ขนาดตัวรถคือใหญ่มากๆนะกว้าง 2 เมตร ยาว 5 เมตรเลย อันนี้ถือว่าใหญ่มากแล้วก็วิ่งได้ไกลถึง 700 กิโลเมตรต่อการชาร์จครับ ซึ่งอันนี้ One Two เนี่ยเราจะเห็นว่ารูปทรงของมันเนี่ย เตี้ยมากนะแล้วก็มีความใหญ่แบนล้อขนาดใหญ่ให้ยางดันลอปขนาด 21 นิ้วเบรกสีแดง มี LiDAR รอบคัน มีเขียน AVATR กระจกมองข้างเป็นกล้องแล้วครับ เท่ๆ แล้วก็ประตูเนี่ยเป็นแบบ frameless เป็นประตูไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะ เปิดปิดไฟฟ้าสั่งงานได้ทั้งหมด แล้วก็ส่วนด้านท้ายเนี่ยจะเป็นทรงคูเป้ แต่เราจะเห็นว่าเอ้า คันนี้มันไม่มีกระจกมองหลังใช่ไหมครับ มันไม่มีจริงๆ เพราะว่าเป็นกระจก แค่ตรงนี้เท่านั้นหลังคา ส่วนกระจกมองหลังเนี่ยไม่มีเป็นทึบทั้งหมด สปอยเลอร์แบบ active เพราะว่าเขาใช้กล้องตรงนี้ แทนกระจกมองหลังครับ เท่มากเลยนะ แล้วก็โลโก้เป็นแบบเรืองแสง ฝาท้ายพวกนี้เป็นแบบไฟฟ้าทั้งหมดครับ แต่การเปิดเนี่ยจะเปิดแค่นี้ แต่การใส่ของเนี่ย เยอะเอาเรื่องเหมือนกันนะ จะเป็นกึ่งกึ่งซีดานกึ่งกึ่ง Sportback ครับในตัว One Two เนี่ยผมว่าทรงมันสวยมากๆ ประมาณนี้ตัว One Two เนี่ยสีเทาเท่มากครับ แต่ที่เด่นๆเนี่ยแหละ ที่จะเข้าไทยมีสิทธิ์ลุ้นที่จะคนไทยได้ขับก่อนนะครับ น่าจะเป็น AVATR One One นะ มีแผนใกล้เคียงความเป็นจริงครับ แต่ยังบอกอะไรได้ไม่มากแต่คันนี้มีสิทธิ์เข้าไทยมากที่สุดครับ และนะครับ AVATR One One เนี่ยเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันสักเล็กน้อยครับ เพราะว่าเราก็น่าจะเป็นครั้งแรกที่ได้สัมผัสแบบใกล้ๆ เป็นสเปคที่เป็นออปชันแบบ 5 ที่นั่งนะ น่าจะใกล้เคียงกับออปชันที่ใกล้ขายไทยครับ คงไม่ใช่แบบ 2-2 แบบตัว VIP นะครับ ตัวรถเนี่ยมันขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับผมประมาณยาว 4.8 เมตร กว้าง 1.9 นะครับผมเนี่ยเป็น SUV ขนาดใหญ่เอาเรื่องเหมือนกัน ถ้าหากเทียบเนี่ยน่าจะประมาณพวกโมเดล Y ได้เลยครับผม แล้วก็ภาพรวมตัวรถคันนี้เป็นสีดำนะ ข้างบนมีหน้าจอ Halo นะครับ ก็เป็นเหมือนหน้าจอที่คอยบอกว่า มันแบบเราจอดรถอยู่เราชาร์จรถอยู่ หรือว่าให้คนข้ามเนี่ยก็จะแสดงผลผ่านจอตรงนี้ได้เลยนะครับ เป็นออปชันที่ทาง AVATR 11 12 เนี่ยมีทั้งคู่เลย แต่ก็ด้านหน้าเอกลักษณ์คือโลโก้ของเขา แล้วก็กระจังหน้าแบบปิดทึบ และไฟเอกลักษณ์ของ AVATR เนี่ยจะเป็นทรงนี้ครับ ยาวแบบนี้ แล้วก็มีขีดข้างบนเพิ่มเข้ามา แต่ไม่ตัว One Two เนี่ยจะเป็นเส้นเดียว แต่ตัว One One เนี่ยจะเป็น detail แบบเส้นเรียงๆๆอย่างนี้ครับ และไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะวิ่งตามแบบนี้ด้วยเท่มาก ส่วนไฟต่ำหรือว่าไฟหลักของเขาจะเป็น Full LED อยู่ตรงนี้ครับ ก็เป็นดีไซน์ที่แปลกตานะ แล้วก็มี LiDAR อยู่ด้านหน้า มีกล้องรอบคันมาให้ครบระบบช่วยขับคือเลเวลสูงสุดของทางจีนแล้วนะครับผมก็คือแบบไม่ต้องจับพวงมาลัยอะไรแล้ว แล้วก็มีโลโก้ AVATR เข้ามาให้ ถือว่าดีไซน์เนี่ยผมว่าเป็นรถจีนที่ดีไซน์สวยมากๆคันหนึ่งทั้งสัดส่วนงานออกแบบ แน่นอนว่ามีการดึงคนออกแบบจากทาง BMW ยุคก่อนมาร่วมงานครับทำให้คันนี้มีความเป็นยุโรปมากขึ้นด้วยนี่ครับลายล้อแม็กก็มีออปชันให้เลือกด้วยนะ เป็นลายทึบแบบนี้หรือว่าจะเป็นทึบกว่าเดิมนะครับคือทึบๆนะครับเนี่ย จะมีการเล่นลวดลายให้มีความ aerodynamic เพิ่มมากขึ้นด้วยลวดลายคือเท่มากครับ แล้วก็นี่คันนี้ใส่เป็นเหมือนลายออปชันอีกตัวหนึ่งขนาด 22 นิ้วนะ ก็ถือว่าลายสวยเบรกสีเหลืองเข้ามาด้วย ให้ยาง Continental เข้ามาด้วยครับล้อขนาด 22 นิ้ว แล้วก็เราจะเห็นว่าภาพรวมตัวรถเนี่ย ด้านข้างมีตัว LiDAR ด้านหลังก็มี LiDAR ด้านหน้าก็มี LiDAR แต่คันนี้ยังคงมีกระจกหลังมาให้อยู่ แต่อาจจะขนาดเล็กไปนิดนึง แต่ถ้าเล็กเกินไปเขาก็มีกล้องส่องด้านหลังมาให้เช่นเดิมครับ พร้อมกับตัว Active Aero ตรงนี้ก็สามารถเปิดปิดได้ และไฟท้าย light bar แนวยาว มันเป็นรถที่ดีไซน์สวยทุกจุดจริงๆอะ่ะ แล้วก็เป็นเลขวันวันรหัสเขานะครับ อันนี้เป็นช่องการตกแต่งสวยงามนะครับผมเนี่ย คือเล่นสีดำเงาทั้งหมดเลย แต่อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นไฟอะไรหรือว่าเป็นการตกแต่งเฉยๆครับ แต่ถือว่ามีลูกเล่นอ่ะ แล้วก็ตัวกล้องถอยหลังในเนี่ยคือหรูหรามากๆครับ
ด้าน
เบาะทรง bucket seat แล้วก็ประตูไฟฟ้านะ อย่างที่ผมบอกไปว่ากดก็เปิดได้ หรือว่าเหยียบเบรกปั๊บ ประตูก็จะปิดเองอัตโนมัติ ซึ่งถ้ามองราคาที่จีนเนี่ยประมาณ1.5 ล้านเท่านั้นครับ แต่เข้าไทยเนี่ยผมว่าน่าจะ 2 ล้านกลางได้นะ แต่กับออปชันกับงานประกอบแบบนี้ผมว่าราคามันดีมาก ลำโพง Ambient Light มีหน้าจอฝั่งคนขับ แล้วก็หน้าจอข้างๆคนขับเปลี่ยนพื้นหลังได้ หน้าจอคนขับ full digital นะครับผมแล้วก็มีจอกลางขนาดใหญ่ ซึ่งตัวนี้ใช้งานระบบ Huawei Harmony OS เป็น Huawei Base ทั้งหมด มันสามารถเปลี่ยนภาษาอังกฤษได้ด้วยครับ ซึ่งรถจีนหลากหลายคันที่จีนเนี่ยจะไม่ค่อยเปลี่ยนได้ แต่ทาง AVATR เนี่ยเปลี่ยนได้ เปิดจอต่างๆได้ครับ สั่งงานตัวรถเปลี่ยนโหมดการขับขี่ เนี่ย UI มันลื่นไหลมาก ต้องยกความดีให้หัวเว่ยที่มาร่วมพัฒนากับตัว OS แบบนี้ด้วยครับเนี่ยคือเนี่ยจะเห็นว่ามีหัวเว่ย App Store มี Petal Map ต่างๆ ก็สามารถดูได้ รวมถึงตัวคอนโซลก็มีชาร์จไร้สายที่วางแก้ว 2 ตำแหน่งครับ แล้วก็ความใหญ่โตคอนโซลล่างพวงมาลัยขอบตัด ผมว่ามันนั่งสบายมากเลยนะ แต่แบบสบายแบบสปอร์ตนิดนึงครับ แล้วก็หลังคากระจกขนาดใหญ่ 2 ตอนแบบนี้นะ แบ่งครึ่งไม่มีม่านครับ เพราะว่าที่จีนเนี่ย เท่าที่ลองมาอากาศเขาไม่ต้องใช้ม่านหรอก แล้วก็มีที่บังแดดแบบ2เลเวลแบบนี้ครับ แล้วก็มีกระจกในตัวนะ ก็คือแบบแบ่งโซนได้ อันนี้ผมว่าเป็นการออกแบบที่ดูแปลกตา เนี่ย มีกระจกซ้อนชั้นหนึ่งแล้วก็สามารถบังแบบ2เลเวลได้แบบสั้นแบบยาวแบบนี้ครับ ก็ดูดีนะ ถือว่าน่าสนใจครับเข้าไทยเนี่ยจะทำราคาได้ประมาณไหน แล้วก็ความคุณภาพการขับขี่จะเป็นยังไงครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นอีกเลเวลหนึ่งของทางฉางอันครับ ก็จะเน้นความหรูหรามากขึ้น เกรดพรีเมียมมากขึ้น พวกการตัดเย็บหนังวัสดุเนี่ยแน่นมากๆครับ ด้านหลังเนี่ยใหญ่โตมากครับ ผมเคยพรีวิวตอนนั้นน่ะเป็นเหมือนเบาะคู่นะ ตรงกลางมีคอนโซล แต่นี้คือน่าจะเป็นออปชันที่ เข้าไทยได้ก็คือเบาะ 5 ที่นั่งนะครับ ความกว้างใหญ่ legroom เหลือเฟือผมสูง 180 หลังคากระจกนี่คือยาวสะใจถึงข้างหลังนะครับ แล้วก็ headroom เนี่ยเหลือประมาณ 1 กำปั้น legroom นี่กว้างมากครับผม คล้ายๆกับตอนผมนั่ง EQE SUV เลยอะคือมันสู้กับพวกนั้นได้สบายมากครับ ตัวรถมันใหญ่เอาเรื่องนะ ที่วางแขน มีที่เก็บของมาให้ เปิดทะลุข้างหลังได้นะครับ มีที่วางแก้วน้ำมาให้ด้วย มีแอร์หลังมาให้ 2 ตำแหน่งนะครับผม ดีไซน์ก็แปลกตาเหมือนกันเท่ๆ แล้วก็ไฟ ambient light เนี่ยคือจะรอบตั้งแต่ประตูอ้อมไปข้างหลังเราด้วยครับ คล้ายๆกับพวกรถ S Class ที่ ambient light เนี่ยจะไล่จากข้างหลังไปด้วย แต่กระจกข้างหลังเนี่ยค่อนข้างเล็กนิดนึงนะ ก็เขามีกล้องมาให้ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ แต่นั่งสบายจริงนะ ของตัวรถรุ่นย่อยทั้งหมดครับของ AVATR 11 นะ อันนี้จะเป็นขนาดแบต 90 116 90 116 0ถึง100 มี 6.6 วิ 3.98 วิ 6.9 วิ 4.5 วิ แล้วก็ระยะทางเนี่ยไกลสุดจะเป็น 730 CLTC ครับ แล้วก็ตัวแรงสุดจะได้ประมาณ 580 CLTC นะ ก็วิ่งจริงน่าจะได้ลบประมาณ100อะลบไป100น่าจะประมาณนั้น แล้วก็ในเรื่องของราคานะครับ เริ่มต้นเนี่ย300,000หยวนประมาณ1.5 ล้านครับผมตีคร่าวๆนะมัน1.4 ล้านปลายๆแต่ตัวท็อปเนี่ยประมาณ1.9 ล้านครับผมตัวท็อปอันนี้น่าจะเป็นกดออปชันตัวแบตด้วย แล้วก็ออปชันต่างๆ น่าจะครบขึ้นครับ แล้วก็ระยะทางก็ไกลเหมือนกัน0ถึง100ก็ 4.5 วิพอใช้งาน ก็เนี่ยราคาที่จีนประมาณ1.4 ล้านจนถึง1.9 ล้านเข้าไทยน่าจะประมาณ 2 ล้านถึง 2 ล้านกลางได้ กับคุณภาพตัวรถผมว่าไม่แพงนะ แล้วก็เนี่ยมีเลือกออปชันสีสันได้เยอะมาก ล้อได้เยอะมาก แล้วก็เบาะเป็นแบบคู่หรือว่าแบบ 5 ที่นั่ง ภายในก็เลือกได้ครับ แต่ไม่แน่ใจว่าตัวในไทยเนี่ยจะมีออปชันไหนเข้ามา หรือว่าตัวหน้าจอ Halo เนี่ยมันจะใส่ออปชันมาไหมครับ แต่ผมว่ามันไม่ค่อยจำเป็นหรอกเน้นความหวือหวาแหละ ใช้งานจริงๆ อาจจะไม่ค่อยได้ใช้ในไทยครับ และก็นี้เหมือนความขิงครับ ผมขายขิงเก่งเหมือนกันนะ เหมือนการทดสอบของเมืองจีนครับว่ารถคันไหนฉลาดที่สุดอัจฉริยะที่สุด 5 ดาว AVATR นะครับผมตัว 11 เนี่ย ได้ good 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 หมดเลย แล้วก็ค่าเฉลี่ยภาพรวมครับ ได้ 96.1 มากกว่า Model Y มากกว่า NIO ES7 มากกว่า อันนี้รุ่นอะไรไม่แน่ใจครับผม คืออันดับหนึ่งเลยขิง Model Y ไปอีกนะครับ ไม่ธรรมดา แล้วก็อันนี้เป็นการบอกว่า AVATR เนี่ยมีความร่วมมือระหว่างฉางอัน หัวเว่ย และก็ CATL ที่เป็นผู้ผลิตแบตเตอรี่ครับ ก็คือ ผมว่า 3 แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่แข็งแล้วก็ใหญ่มากๆเลยนะ เพราะว่าหัวเว่ยเก่งเรื่องซอฟต์แวร์ ฉางอันเก่งเรื่องการทำรถ และก็ตัว CATL เก่งเรื่องของตัวแบตเตอรี่ภายในเนี่ยร่วมมือกันไม่ธรรมดาแน่นอน ไม่ว่าจะเป็น AVATR 1 2 ทรงซีดานสปอร์ตขนาดใหญ่ หรือว่า AVATR 11 ที่เป็น SUV ที่น่าจะเหมาะกับการใช้งานในเมืองไทยมากที่สุดครับ ตัวรถบอกเลยว่าประทับใจทุกครั้งที่ได้มาสัมผัสนะ ไม่ว่าจะเป็นออปชันไหนๆก็ตาม ผมชอบดีไซน์มันมากอะแล้วก็บนถนนในจีนขับเยอะมากนะ เห็นบ่อยมากๆเลยครับ หลังจากที่เราก็นั่งเที่ยวไปนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ไปไหนมากนะ เพราะว่าเราเน้นไปที่ตัวโชว์รูมของ AVATR นะครับ ก็ดูทั้ง One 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 Two นะ น่าสนใจทั้งคู่แต่ One One เนี่ยมีโอกาสเข้าไทยมากที่สุดในตอนนี้เลยเขาเน้นตัวนี้มากๆครับ แต่สเปคเป็นยังไงราคาเป็นยังไงก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่าจะมาแบบไหน ราคาเท่าไหร่ วิ่งไกลแค่ไหน0 ถึง 100เท่าไหร่ครับ ไม่สามารถยืนยันอะไรได้ในตอนนี้ก็พาชมคร่าวๆไปก่อน และเขาก็ได้นั่ง DEEPAL ตัว SL03 อ่ะ ไปเที่ยวต่างๆ ก็ถือว่าขับในเมืองในถนนเมืองจีนอย่างเงี้ยมันเก็บเสียงดีแล้วก็ค่อนข้างเงียบมาก โดยรวมคนนั่งประทับใจอยู่นะ แต่ขับที่เนี่ยอาจจะแตกต่างกับคนไทยชัดเจนมากครับ สภาพอากาศถนนแตกต่างกันทั้งหมดเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่สะพานของเขานะครับ นี่ก็เป็นเอกลักษณ์อันหนึงของทางฉงชิ่งนะ ก็มีทั้งสะพานที่เป็นรถวิ่งแล้วก็มีรถไฟอยู่ข้างล่างด้วย แต่สภาพอากาศวันนี้ก็ต้องบอกตรงว่าช่วงนี้ค่าฝุ่นประมาณ 144 ครับ PM 2.5 เยอะมาก ที่เห็นมัวๆเนี่ยเป็นฝุ่นผสมกับหมอกไปด้วยในตัวครับ ก็เลยจะมองไม่ค่อยเห็นวิวทิวทัศน์เท่าไหร่ ประมาณนี้แล้วกันในทริปนี้ One Day Trip กับทาง DEEPAL SL03 ครับ ก็ไปดูอวตารดูภาพรวมการคุยต่างๆ ก็บอกตรงๆว่าในจีนเนี่ย พูดอังกฤษได้น้อยมากๆประมาณ 1%เท่านั้นที่ผมเจอมานะ แล้วก็การใช้เงินนะครับ ก็เงินสดค่อนข้างใช้ยากมากๆ พวกเงินทอนต่างๆ เขาไม่มีนะ ต้องใช้แอป ผมใช้แอป True Money แล้วก็เป็นตัว Alipay เอาจะค่อนข้างสะดวกกว่ามากเลยครับ ซึ่งจริงๆนะครับที่เนี่ยเขาจะมีโชว์รูมของฉางอันด้วยนะ มีน้องฉางอันลูปินที่เป็นน้องเล็กอะหน้าตาง่วงๆด้วยแต่ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปถ่ายภาพมาให้อีกทีนึงติดตามได้ใน Facebook Page อีกทีนึงนะครับ รวมถึงการชมโรงงานต่างๆ ในวันพรุ่งนี้เนี่ยเรารอลุ้นกันว่าจะถ่ายอะไรได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าถ่ายไม่ได้ก็เดี๋ยวรอชมภาพใน Facebook Page อีกทีหนึ่งแล้วกัน ในวันนี้ทริปสั้นๆ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับต้องขอบคุณทางฉางอันไทยแลนด์นะครับที่เชิญทาง Techhangout AUTO มาร่วมทริปในวันนี้ด้วยครับ